เอาละครับวันนี้โมตาดจะพาให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้ลูกกุญแจนะครับ ลูกกุญแจรถยนต์ที่เราซื้อมาเขาจะให้มา2ลูก นะครับ2ลูก แต่ตัวนี้มันจะเป็นรถที่เราใช้งาน พาณิชย์นะเป็นรถส่วน รวม เป็นรถของโรงเรียนนะครับ การใช้งานมันก็จะเป็นปัญหาอยู่ เราใช้แต่ละวันนะครับถ้ามีกุญแจ2ลูกเราให้ข้อมูลนี้ก่อน ถ้ามี2ลูกให้สลับใช้หน่อยนะครับสลับการใช้เพื่ออะไร ผลที่ตามมาที่จะเห็นนะครับเราเห็นเราถอดเสียบทุกวันถอดเสียบทุกวัน นะเราจะเห็นสังเกตนะครับ นะสังเกต ว่า ความแตกต่าง เหมือนกับเราถูตะไบ นะมันก็สึกฟันมันจะสึกนะครับ เห็นไหมตัวนี้มันจะ เริ่มละ เริ่มหมดละ นะตัวนี้ยังมีคมอยู่ นะเหตุก็คือกุญแจมันจะขัดลูกกุญแจเวลาเราเปิดสวิตช์นะมันจะขัดขัดยังไงนะครับ เดี๋ยวลูกที่นี้มาดูก่อน ผมจะใช้ลูกนี้นะครับ นะเสียบเข้าไป ปั๊บ นะครับถูกจังหวะมันก็ได้ แต่ถ้าไม่ถูกจังหวะมันจะลำบากนะครับ นี่ปัญหาเมื่อวานนี้ที่เจอก็เกือบได้กินข้าวลิงนะครับ เสียบเข้าไป นะนี่คือจังหวะที่ได้ นะครับนี่ นะ ฉะนั้นถ้าเจอปัญหาก็คือเวลานั้นกุญแจมันจะเริ่ม ฝืดก่อนติดก่อนนะเห็นไหม เริ่มละเริ่มขยับไม่ได้ละเริ่มฝืดละนะต้องหาจังหวะ ก็คือมันจะขัดนะครับ นะฉะนั้นก็พยายามสลับลูกกุญแจนะครับถ้าใช้ไปนานๆจะทำให้ ตัวนี้นะครับไรฟันตรงนี้มันจะสึกนะครับไม่มีคม แต่ถ้าตัวนี้มันจะ มีคมนะครับ ฉะนั้นให้สลับใช้6เดือนใช้หรือปีหนึ่งใช้สลับกันใช้นะครับ ถ้างั้นจะเป็นผล นะวันนี้ก็นำเสนอผู้ใช้รถยนต์แล้วก็รถเก๋งรถกระบะรถจักรยานยนต์เหมือนกันนะครับ นี่ที่ผมไปดูในคลิป นะถ้าโชคร้ายหน่อยก็จะเป็นพวก ได้พวกอะไรเข้าไปในพวงมาลัย วันนี้จะเป็นลูกใหม่นะครับฟิตหน่อยนะครับลื่นเลยนะครับลื่นเลย ปั๊บเลย นะคันนี้วิ่งได้อยู่ที่400,000ละ นะครับวันหนึ่งใช้ไปกี่คนวันหนึ่งคนหนึ่งจอดกี่ครั้งถอดกี่ครั้งลูกกุญแจ จะทำให้การสึกหรอได้นะครับ นี่คือเบื้องต้นยังอาการไม่หนักนะครับยังอาการไม่หนักถ้าหนักกว่านี้ก็ฟันข้างในมันจะล้มแล้วก็ติดขัด นะครับติดขัดนิดนึง ปั๊บปั๊บเห็นไหมง่ายนะครับ ง่ายละ ปั๊บง่ายปั๊บ นะครับปั๊บถอดออก แต่ละวันเราถอดกี่ครั้งนะครับ ดังนั้นก็วันนี้ให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้ นะครับ ลูกกุญแจรถยนต์นะครับ ให้สลับใช้ถ้ามี2ลูกเราต้อง เอาให้ดูเปรียบเทียบชัดๆอีกรอบหนึ่ง ปั๊บ สังเกตฟันนะครับ เห็นไหม สักครู่นะ นี่ไง นี่ คมมันจะหมด ตอนนี้ยังมีคมอยู่ อันนั้นก็ ให้ความรู้นะครับ แบ่งปันนะครับ แบ่งปัน ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ ซับสไครบ์ให้ด้วยนะครับ ฝากเท่านี้นะครับ ใช้สลับ ลูกกุญแจนะครับ ที่มีรถ เผื่อบางคนยังไม่รู้นะครับ ฝากแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ